สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกๆท่านเลยนะครับ พบกับผมช่อง Gx2 ครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมานั่งห้างกันนะพี่นะ ตอนนี้เราเข้ามากันยังป่าดิบชื้นนะครับผม นะมากับท่านเบสนะครับ
สวัสดีครับผม
แล้วก็ท่านชัย
สวัสดีครับ JN ชัยครับผม
ครับ หมอกเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อากาศก็เย็นมากเลยนะเบสนะ
อากาศเย็น บรรยากาศดีมากๆนะครับ
ดีจริง ไปเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะขึ้นไปยังด้านบนห้างครับทุกคน นะก่อไฟคืนนี้เราก็จะนอนที่นี่เลยนะพี่นะ ไป let's go เบสขึ้นมาได้แล้วตอนนี้
ขากูล็อกมาสอน
เราแค่คุณแจมาล็อกไว้อะ
ไม่รู้ว่า เมื่อกี้ปีนมาผิด
เป็นตะคริวเหรอ อากาศเย็นด้วยแหละ ท่านชัยขึ้นมาได้เปล่า
ปีนแบบผิดวิธี
เป้าผมหนักว่ะ
ต้นไม้เปียกหมดเลย
เราขึ้นมาบนห้างนะทุกคน นี่ น่าจะไม่สามารถก่อไฟได้นะครับ เพราะว่าเปียกพี่ พี่ชายก็
ไอ้สองเอาฟืนเปล่า
อากาศเย็นมาก
อยู่ด้านล่างนะครับผม
สอน
ครับ
เอาฟืนไหม
ฟืนเอาไว้ก่อนก็ได้พี่เราขึ้นมานั่งข้างบนกันก่อน
ผมจะเดินก่อนใช่ป่ะ
โหต้นไม้เปียกมาก ลื่นเลยนะ
ลื่นจริง
อุ้ยลืมอย่างว่าสอง
ลื่นจริง มา
ขึ้นมาได้ไหม
เฮ้ยเอากระเป๋าให้พี่หน่อย
ขึ้นมา
ลองได้ยินเสียงคล้ายๆเสือป่ะ
ผมมาได้ยินอยู่แต่ผมไม่กล้าทัก
มันหรือว่ามัน
ผมไม่สนใจ
มากินเล่นอันนี้เปล่าวะ
มันได้กลิ่นมะขามป้อมเปล่า
ใช่หรอ
เออ
สอนแน่เลยมา
เสือได้กินมะขามป้อม
เออ น่าจะมีส่วนนะ บรรยากาศดีมาก
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนห้างสูง15 เมตรกันแล้วครับทุกคน คือหมอกนี่ยังไม่ไปไหนอะพี่เยอะมากนะครับ
มะขามป้อมอร่อยมาก
อร่อยไหมท่านชัย ท่านเบสอะ
สุดตีน
บรรยากาศหมอกยากนะพี่นะปกติต้องไปตากไปเชียงใหม่นะนี่บ้านเราก็มีนะครับ
สวนผึ้งก็มีนะคะ
สวนผึ้งก็มีครับพี่
อร่อยไหมพี่ มะขามป้อมนะครับผม บนห้าง
หมอกเริ่มหนาขึ้นนะพี่ฝนไม่ตกนะแต่หมอกหนามากเลย
หนาขึ้น
เฮ้ย
เป็นชัยกินอร่อยมากทุกคน
เต็ง อร่อยมาก
แป้งหนักมากเลยนะ
เฮ้ยเหมือนมีคนยืนอยู่เลยอะเบ็ด
ไอ้สอน
มึงแพนกล้องมาทางนู้น นู่น
เฮ้ย
เหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้นอะ เฮ้ยมันมีหัวป่าวะ เจอแต่ตัวเหมือนมันไม่มีหัวเบ็ด
ใช่เหรอ
เออ เฮ้ยแปลกมากเลยอะ ใครอะ มายืนดูพวกเราทำไม เฮ้ยมันมีหัวเว้ย
เดินมาแล้วเว้ย
ผมยาวเฟ้ยตัวดำน่ากลัวมาก ต้องการอะไร
โหนี่คือแบบ เงียบมาพี่
เอาไงดี มัน
ตบมือเรียกเราสอง
มีแต่ตาขาวไม่มีตาดำเบ็ด
ใช่
โคตรเอาอะ ตัวอะไรวะแม่งมีแต่ตาขาวอะตาดำแม่งหาไม่เจอเลยอะ
เฮ้ยมันเรียกเราสอนเฮ้ย
จะเอาอะไร
เอามะขามป้อมไหม
เฮ้ยหรือว่ามันอยากได้ผัววะ
พี่ชาย
ไม่รู้ว่ะ
สามคนเนี่ยใครจะอาสาสมัคร ท่านชัยอะ เอาคนโสดอะสามคนนี้ใครโสดอะยกมือขึ้น
สอนโสด
ทำเบ็ดฮะ
ผมไม่โสด
ใช่ไหม
ท่านชัยโสดใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พี่ชายโสดอะดิเพราะในใจผมมีน้องหญิงแล้วไง
เห็น ทัศสอดขับโพสสอดเปล่า
สอน
ไม่ท่านชัยอะ <laughs> ท่านชัยยังไม่มีใช่เปล่า
ใช่ ตอนนี้พี่วิชัยโสดนะ น่ะเรียกพี่วิชัยดู
กวักมือใหญ่เลยอะ มึงเบนมึงถามดิมาหาใครมาหาแฟนเหรอมาหาผัวถามดิ
มาหาใครครับ เฮ้ยเดินมาแล้วเว้ย
เฮ้ยมันลงไปนู่นแล้วเบนไปนู่นแล้ว
มันมาใต้ห้างเราแล้ว
นั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไร
มันเขย่าห้างใจเย็นดู
ไหนวะ
มันเขย่าห้าง
ท่านใช้ส่งเคราะห์หน่อยดู
ส่งขอหน่อย
เขาต้องการอะไรก็ตามใจเขาไปหน่อยดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าไม้ค้ำร่วงนี่ห้างเราถล่มเลยนะ มันพยายามจะให้ห้างเราถล่มหรือเปล่า
ใช่
มีส่วน
มันทำไงวะ
พี่ต้องสมทบแล้วแหละพี่จังหวะนี้อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลบไป
พี่ชัยสมทบหน่อยดู สงสัยเขาจะเกิดเปล่า
สามคนแล้ว สามคนแล้วก็เอาไม่อยู่ มันแรงเยอะ เฮ้ยลงไป ไปละ
ไม่รู้
ไปไหนแล้ว
ไปไหนไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่า เราทั้งสามไม่กล้าลงหรอก มันอยู่ใต้ล่างอ่ะ
ลงไม่ได้ดิลงก็ตาเลือกอะ เอาไงอะ ติดแงกกันอยู่บนห้าง3 คนเนี่ย
อืม
โทรให้ท่านวัดมาช่วยหน่อยดู ท่านชัยโทรหาท่านวัดให้มาช่วยหน่อยดูเฮ้ยเสียงเดิน บอกท่านวัดเอาหมอผีมาด้วยเอามาปราบเลย
โทรหาอ่ะ
โทรหาท่านวัดเลย
โทรหาแล้วนะ
โทรเลย
บอกว่าไง
บอกว่าเอาหมอผีขึ้นมาด่วนเลย
สอนมันไปนู่นละ
ไหนไหน
นู่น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปนู่นละ
นู่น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 เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
มันไปนู่นแล้ว
นู่น กำลังโทรหาท่าว่าอยู่แล้วก็
ขอโทษค่ะจำนวนค่าโทรคงเหลือของคุณไม่พอสำหรับใช้บริการนี้
เงินไม่พอ
กรุณาเติมเงินก่อนทำรายการใหม่ค่ะ
จบ เราก็
เราคงต้องหาเอาตัวรอดกันเองนั่นแหละ
ใช่ เดินไปนู่นละ
เอาไงวะ
โทรหาท่านวัดหน่อยดูบอกเอาหมอผีมาหน่อยลุงใบอะบอกเรียกลุงใบมาหน่อย ให้ลุงใบมาปราบหน่อย
กูได้ขอลุงใบไม่อยู่แล้วนะ
ลุงใบไปไหนอะ
เกษียณแล้ว ลุงใบกลับเมืองลับแล
กำลังรับแลไปแล้ว
ใช่
ไปไหนแล้ววะ
ไปนู่นแล้ว
สรุปได้เรื่องไหมลุงใบอยู่หรือไม่อยู่ถามท่านวัดดู
ไปนึงนะ
เฮ้ย
ขอโทษค่ะจำนวนค่าโทรคงเหลือของคุณไม่พอ
เฮ้ย
แบ๊วไหน
สำหรับใช้บริการนี้
ใครเนี่ย
ไม่ต้องโทรแล้วพี่ถ้างั้นอะ
ตังค์ไม่พอโจรใช่ไหม
ลุงใบต้องจัดแล้วแหละงานเนี้ย
เฮ้ย มึงได้ยินไหม
ได้ยิน ผีป่าพี่ดูทรงแล้วเหมือนผีป่านะ
ไม่ใช่ผีธรรมดานะ
ผีป่า บรรยากาศก็เริ่มได้แล้วพี่ทำไปทำมาเริ่มมืดแล้ว จากหมอกมาน้อยๆตอนนี้เริ่มมืดไปแล้วพี่
อุ้ย
สงสัยวันนี้
อุ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงเปพี่อะ สงสัยวันนี้เราก็ต้องคอย จับตาดูดีๆว่าไอ้ตัวเมื่อกี้มันจะมาหรือเปล่านะ
เดี๋ยวมันมาอีกว่า
มันมาแน่นอนละ
อืม
ตราบใดที่มันยังไม่ได้พี่วิชัยกลับไปอะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เพราะพี่วิชัยสอยคนเดียว
มันลากกูไปป่าแน่เลย
แต่ว่าพี่ใจอ่อนนะพี่นะ ดูภายนอกแบบนั้นแต่ภายในอาจจะสวย
อืมไอผีป่าตัวนั้นนะ
ไม่แน่
อืม
เพราะว่ามันจะมารูปแบบแบบ สยองสยองหน่อยอะ
อืมแต่ รูปลักษณ์ภายในมันเป็นยังไงนะเหมือนนางยักษ์นะ
นางยักษ์อะ
อืม
นางตาเหลือกอะ
<laughs> นางตาเหลือก เดี๋ยวรอดูว่ามันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับทุกคนนะ อากาศก็เย็นเย็น
ขี้มูกไหลเลยสอน อากาศเย็นจริงมองมาแบบ รอบๆถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะไอตัวเมื่อกี้นะเราไม่เจอหรอกเพราะว่ามันอยู่ที่มืดเรามองไม่เห็น
ใช่
โอเคสอนสงสัยเราคงต้อง นั่งรอดูสถานการณ์ว่ามันจะมาหรือเปล่า
ใช่ ผมไม่เอาแล้วพี่ผมขึ้นมาอยู่ด้านบนสูงเลยนะครับผม เดี๋ยวไอ้ผีตัวเมื่อกี้ตามผมมาอีกนะ น่ากลัวจริงพี่ตัวแม่งดำเมี่ยมเลยอะ
ใช่
แต่ท่านชัยนี่ไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยอะ
อยู่กับสามคนเนี่ย
ท่านชัยกับท่านเบสนอนเปลสบายเลยอะ
ใครนอนนั่งดูสถานการณ์อยู่เนี่ย
เนี่ยผมนี่กลัวนะพี่นะผมต้องรีบขึ้นมาบนฮะบนต้นไม้อะไม่เอาเลยอะ
เอ้ย ฟังดิ มีเสียงอะไรเดินมาวะ
เสียงไอ้เบสตดอะใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ใช่ผมตด
เสียงเหมือนสัตว์ป่าเดินมา ได้ยินป่ะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยพี่เอ้ย ตอนนี้ผีปงผีป่าไม่สนใจกันละหิวเนาะ
อืม
ช่างผีป่าไปก่อนนะเอาท้องกูก่อนใช่ไหม
อืม
เราต้องเอาชีวิตรอดนะสอน
ต้องรอดจริง ยังไงเราก็ต้องรอดแหละ ไม่มีทางที่เราจะไม่รอดหรอก
เอ๊ะ
เบ็ดใจเย็นใจเย็นเป็นไร กูจะตก
ซ่อนไปไร ได้ยินเสียงอะไรป่ะ
ได้ยิน
นี่
เบ็ดได้ยินเหมือนกันใช่ป่ะ
เออ
เสียงอะไรวะเมื่อกี้
ไม่รู้ว่ะ เสียงคล้ายๆกับ
เฮ้ย
นั่นไง
เสือปะวะ
เสือป่ะ คล้ายๆเสือนะ
ใช่
เฮ้ย
ใช่เหรอ เสือแน่เลย
ใช่เสือมาร้องเฮ้ย
เอาไงอะ ตอนนี้ผมกับเบสนี้คือ รีบขึ้นมาข้างบนกันก่อนแล้วนะพี่นะ
อย่าเพิ่ง
แต่ท่านชายคนเดียวไม่กลัว เฮ้ย
ไป
เฮ้ยระวังพี่ระวัง
เดี๋ยวห้างพัง
ไป
ใจเย็นเดี๋ยวห้างพัง
เมื่อกี้เราได้ยินเสียงนะสอน
เออ
ผมต้องรีบปีนขึ้นมาสูงกว่าเดิมนะครับเสียงโคตรน่ากลัวพี่
ไล่มันไปก่อนไล่มันไปก่อนเดี๋ยวมันเข้ามาใกล้
น่ากลัวจริง
เฮ้ย
เอาไงอะ
นายงานได้ยินไหม มันดังในป่าฝั่งนู้นนะทุกคน
มันเข้ามาใกล้ที่พักว่ะ เอาไงวะ
เราต้องมีสติ
มีสติก่อนพี่อย่าเพิ่งเตลิดพี่นั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยถ้ามันไม่ปีนขึ้นมาบนห้างก็ไม่ต้องทำอะไร
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งดูสถานการณ์มันก่อนพี่
ถ้ามันปีนขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ มีดฟันฉับๆเลย
ใช่
โอเคไหมเบส
โอเค
เฮ้ยอะไรขยับวะนั่นน่ะ
ไหน
นู่นเห็นปะ ใบไม้อะ มันเหมือนมีอะไรวิ่งเข้ามา
ผมเจออยู่พี่ฝั่งนู้นอะ
เอาไงอะ เราก็อย่าไปตื่นเต้นตกมากพี่เฉยๆไว้
เราต้องมีสติก่อนนะพี่
เงียบๆไว้
ห้ามส่งเสียงดังถ้าเราได้ยินอะไรอย่าเพิ่งทัก เราเจอตัวมันก่อนเราค่อย จัดการมันก็ได้
อืม
อากาศเย็นมากจริงๆตอนนี้เนี่ยเราทั้งสามนะครับได้ขึ้นมานั่งพักผ่อนนะครับตอนนี้เราสองก็ลงมาแล้วนะแต่ว่าเราเนี่ยได้ยินเสียงแบบดังมากเสียงแบบคล้ายๆแบบเสือป่าอย่างนี้
จะเป็น
ใจพี่ได้ยินอยู่นะ
นะ ได้ยินปะ
ได้ยินผมไม่กล้าลงไปห้างอ่ะ
ตอนนี้บรรยากาศก็มืดตึ๊บเลยนะ
บรรยากาศดีจริง
เฮ้ย มันเหมือนมันมีเสียงคนคุยกันหรือเปล่า
ไม่รู้อะ เหมือนผม ยังไม่
มันดูคลิปมั้งอะ
รู้ไหม
มันจะยังไงอะ
ตอนนี้บรรยากาศก็เงียบนะ
เงียบไปละแปลกมากเลยเมื่อกี้แม่งนกร้องกันเจียวจ้าวเจียวจ้าวเลยนะ
ใช่ตอนนี้เงียบไปแล้ว
ผิดปกตินะ
เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่ด้วย
หมาวะ
อะไรมันขึ้นมาหรือเปล่าวะสัตว์ป่าหรือหมีมั้ย
เนี่ยได้กลิ่นสาบไหมต่อมึงได้กลิ่นสาบไหม
กลิ่นตดปะ
พี่ชายตดเหรอ มึงอะตด
ไม่ได้ตด
เอ้ยมีน้ำให้กินเหรอ รู้สึกจะแสบคอว่ะ น้ำเนื้อก็ไม่ค่อยได้กิน คนละสอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นนะ
ใจเย็นไว้
เออ
กูเย็นอยู่มึงเย็นยัง
รู้ หนาวเลยอะ
ได้ยินมา เราจะกลับแล้วไหนวะนะ
ใจเย็นเดี๋ยวได้กลับ
เราจะไม่ไปเพราะบรรยากาศอย่างนี้น่ากลัวมากทุกคน
ดูป่าดู
ก็ผมเราทั้ง3คนรอกันมาครึ่งชั่วยามแล้วนะครับทุกคนนะก็ มันไม่มีอะไรเลยนะครับคิดว่าผีป่าตัวเมื่อกี้จะกลับมาก็ไม่เจอนะครับทุกคน นะเดี๋ยวเราจะเก็บข้าวเก็บของเดินทางกลับกันแล้วนะครับทุกคน
ใช่ทุกคนครับ
นะยังไงใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะพี่นะ ก็ ผิดพลาดประการใดก็อย่าถือสากันนะพี่นะก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับผมนะลากันไปก่อนนะพี่นะบ๊ายบายครับ